บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 7 เดือนพฤศจิกายนในหัวข้อเรื่อง ฝากผลลัพธ์ไว้กับพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรมลูกาบทที่ 10 ข้อที่ 1 และข้อ 17 ถึงข้อ 20 นะครับ พระธรรมลูกาบทที่ 10 ข้อที่ 1 และข้อ 17 ถึงข้อ 20 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ภายหลังเหตุการณ์เหล่านั้นพระเยซูทรงตั้งสาวกอื่นอีก70 คนไว้ และใช้เขาออกไปทีละ2 คนทีละ2 คน ให้ล่วงหน้าพระองค์ไปก่อนให้เข้าไปทุกเมืองและทุกตำบลที่พระองค์จะเสด็จไปนั้น ฝ่ายสาวก70 คนนั้นกลับมาด้วยความปรีดีทูลว่า พระองค์เจ้าข้า ถึงผีทั้งหลายก็ได้อยู่ใต้บังคับของพวกข้าพระองค์โดยพระนามของพระองค์ พระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่า เราได้เห็นซาตานตกจากฟ้า เหมือนฟ้าแลบ ดูเถิด เราได้ให้พวกท่านมีอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่อง และมีอำนาจใหญ่ยิ่งกว่ากำลังศัตรู ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะทำอันตรายแก่ท่านได้เลย แต่ว่า อย่าเปรมปรีในสิ่งนี้ คือที่พวกผีอยู่ใต้บังคับของพวกท่าน แต่จงปรีดี เพราะชื่อของท่านจดไว้ในสวรรค์ คุณผู้ฟังครับเมื่อหลายปีก่อนผมได้รับเชิญให้พูดกับกลุ่มผู้อาศัยในบ้านพัก ของมหาวิทยาลัย พวกเขา ขึ้นชื่อว่าชอบโวยวายผมจึงพาเพื่อนไปคอยช่วยนะครับพวกเขากำลังอยู่ในอารมณ์เฉลิมฉลอง เพราะเพิ่งได้ชัยชนะในการแข่งขันฟุตบอล ในช่วงอาหารเย็นความวุ่นวายก็ปะทุขึ้น ในที่สุดประธานของบ้านก็ประกาศว่า มีผู้ชาย2 คนมาที่นี่เพื่อพูดเรื่องของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับผมลุกขึ้นด้วยขาที่สั่นละลิกและก็เริ่มบอกพวกเขาถึงความรักของพระเจ้า และห้องก็เริ่มสงบลงทุกคนฟังด้วยใจจดจ่อ ตามมาด้วยคำถามอย่างกระตือรือร้นและก็ตรงไปตรงมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้เริ่มกลุ่มศึกษาพระคัมภีร์ที่นั่น และหลายปีต่อมา หลายคนก็ได้รับความรอดในพระเยซู คุณผู้ฟังครับ ผมรำลึกถึงหลายๆวันที่คล้ายกันนั้นที่ผมได้เห็นซาตานตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบ แต่ก็มีอีกหลายวันที่ผมเป็นคนตกเสียเอง ล้มหน้าคว่ำ คุณผู้ฟังครับจากพระธรรมลูกาบทที่10เล่าถึงสาวกที่กลับจากการทำพันธกิจแล้วก็รายงานความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ มีหลายคนถูกนำเข้าสู่อาณาจักร ผีถูกขับออก และผู้คนก็ได้รับการรักษานะครับสาวกหัวใจพองฟูแต่พระเยซูตรัสตอบว่า เราได้เห็นซาตานตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบ จากนั้นทรงเตือนว่า แต่อย่าเปรมปรีในสิ่งนี้ คือที่พวกผีอยู่ใต้บังคับของพวกท่าน แต่จงเปรมปรีเพราะชื่อของท่านจดไว้ในสวรรค์ คุณผู้ฟังครับ เรามีความยินดีในความสำเร็จ แต่อาจรู้สึกสิ้นหวังเมื่อดูเหมือนว่าเราล้มเหลว เพราะฉะนั้นจงทำสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกให้คุณทำต่อไปและฝากผลลัพธ์ไว้กับพระองค์ พระองค์ทรงมีชื่อของคุณอยู่ในหนังสือของพระองค์ คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญดูว่า ลองนึกภาพดูสิว่าชื่อของคุณสลักอยู่ที่หัวใจของพระเจ้า นะครับและภาพนี้หนุนใจคุณให้เดินหน้าต่อไปอย่างไรในยามที่ทุกอย่าง เป็นไปด้วยดีและเมื่อทุกอย่างผิดพลาด มาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงประทานชัยชนะเหนือศัตรู แต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้เข้มแข็งในยามที่ล้มเหลว ข้าพระองค์สำนึกในพระคุณที่ได้อยู่ในครอบครัวของพระองค์ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมมีคำถามบางประเด็นบางประการนะครับก็สามารถที่จะส่งคำถามติดต่อมาอย่างทีมงานของเราได้หรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลข027185166-7และเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมทีมงานที่โอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ถ้าลูกจะต้องเจอ บทเรียนที่ยังไม่เข้าใจ พระองค์ทรงรู้ดีว่าแค่ไหนที่ลูกทนไว้ แม้ลูกต้องเผชิญ กับความยากเย็นสักเท่าไรถ้าพระองค์เห็นสมควร ลูกก็อยากจะเข้าใจ เพราะลูกนั้นรู้ว่าพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีเท่าไร จึงมีแค่เพียงสิ่งเดียวที่ลูกนั้นอยากจะขอลูกขอพระองค์ประทาน ความเชื่อให้เต็มดวงใจ และขอให้ลูกนั้นอดทนได้ไม่ว่าจะพบอะไร ลูกขอพระองค์ประทาน จิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ให้สมกับที่ลูกได้เป็นผู้รับใช้ ถ้าลูกจะต้องทน กับความสับสนและทุกข์ใจ พระองค์ทรงรู้ดีว่าแค่ไหนที่ลูกรับไว้ แม้ลูกต้องเผชิญ กับความปวดร้าวสักเท่าไรถ้าพระองค์เห็นสมควร ลูกก็อยากจะเข้าใจ เพราะลูกนั้นรู้ว่าพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีเท่าไร จึงมีแค่เพียงสิ่งเดียว ที่ลูกนั้นอยากจะขอลูกขอพระองค์ประทานความเชื่อให้เต็มดวงใจ และขอให้ลูกนั้นอดทนได้ไม่ว่าจะพบอะไร ลูกขอพระองค์ประทานจิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ให้สมกับที่ลูกได้เป็นผู้รับใช้ ลูกนั้นรู้ว่าพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีเท่าไร จึงมีแค่เพียงสิ่งเดียว ที่ลูกนั้นอยากจะขอ ลูกขอพระองค์ประทานความเชื่อให้เต็มดวงใจ และขอให้ลูกนั้นอดทนได้ไม่ว่าจะพบอะไร ลูกขอพระองค์ประทาน จิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ให้สมกับที่ลูกได้เป็นผู้รับใช้ ลูกขอพระองค์ประทาน จิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ให้สมกับที่ลูกได้เป็นผู้รับใช้